โอเคลุ้นอี่ละโอ้แย่งขึ้นมาพักภาษาบันโก้เออมาพักอันนี้นะโอ้มีปิงกบนำได้หมดน,นี่น,น,นั่นโอ้ ครับท่านสวัสดิ์ดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนี่ก็มาพบ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนแรกๆนะตอนอยู่ค้นี่พากันขุดขีกระเดินเสือเบ็ดตอนนี้กะเด็กน้อยเฮาก็ทีมงานเฮากลังุดอยู่ีกระเดินก็เอาเสียมสวนเอาสวนุดก็ได้นี่วลืมเสียมจกนะเสียมจกไทยอ้าว คุดตามนี่ละขี้กระเดือนขี้กระเดือนรัวใส่เดือนฮะเดี๋ยว <c oughs> ได้ลอยเต็มแล้ว <c oughs> ตอนนี้ก็ที่ว่าเริ่มมืดแล้วได วอายยืไปเชื่อตะเวนกะมีพ่อได้ไปนะเห็ดโฮเห็ดโห,ห,ดหเลือกขำแน่กะเฮดินลานคุดคิ้กระเดินท่ากะพุ่นคุดก็ไม่ได้ช้ำม,ม,มากก็เลยคุดกี่น,นี่กะได้เดินได้เติมมานี่กะอีโลาะไปเชื่อบอนีหนะไปเชื่อบนไม้หมา้ไม่มื่อนี่นะตอนนี้กะมาหดโวยแล้วได้เดี๋ยวสเชื่อโหยนี่ก่อนชีวิตป่าก่อยู่โหยนี่ก่อนตอนนี้กะกำลังเตรียม

สายโฮยได้เดี๋ยวนี้เลยเมื่อคืนนี้ก็มาเชิอนี่แถวนี้นละถือประดุกนะเหมือนได้ไปตามตะพับบงโอยใช่เข้าแล้ว เดี๋ยวชี้เชือกพิทกบก่อนมาเนี่ยเชือกิทกบแล้วก็เชือกพิทปลานี่มาต้องเฮ็ดอันเฮ็ดด้านมัน่นดูว่าเฮามมีเฮ็ดกระซักเลยก็ได้ นี่กระประมาณนี่หาเชิอแล้วกันมันจะย้อนนะตัดภาพมาตอนเช้ามายามบ็ด,ดได้ไม่ดีเลยอะเมื่อคืนนี่ก็ถ่ายอันชื่อหน่อยนึงแลว้วก็ไม่ได้ถ่ายอีเลยแลว้วก็ต่อมามาต่อตอนเช้าเลยนะวันนะี้มายามบ็ดเลยนี่ลางทำอิฐด,ด้วยรางที่ช่องไม่ไม่ะางทำอิดนีถือบอกว่า bà chú con à Ừ thì bò màn bò hả ừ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  ลุ้นไปเรื่อยๆนะลหลลางอยู่เบ็ดกะลงไปบุ่งลูล,ลางนี่นะน, <c oughs> นี่ที่เห็นน้ำตีนโอ้ปลาคอกำหูม <c oughs> ีนาใหญ่ขนาดา <c oughs> ปลาละโอ้กำหูมีนางลด

Ban nhanh hết này hết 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 nè để à, Nè hết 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 nè hết hết nó hết À, phút đó này trồng tem dám lúc con luôn đi โอ้สมออแล้วมีตารางคืคืๆทั้งหมดมเห็นถืออยูปนี้ว้าวประมาณบ่ามันหลางนี้หลางนี้ชื่อบลาเห็นขาวๆละปลากระลน,นี่นเชื่อมปลาแค่ลุนนี่ยเห็นมานเดี๋ยวนี้อะไรน้ลัางนะะักกโอ้ยเนื่อยนะปลาเนาะ Đang đang đi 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 đang đi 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 ở đi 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 lượt rồi <laughs> khử người chứ người người à, biết luôn người ừ, à bị người là, người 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 gì người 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 cho thử người này, cho nào ừ, nó ừ, là này mình đừng lung nữa biết nào. Ừ. À. Đây, lần này các hiền đừng lung đấy Ờ đúng. nè trong ไม่ชื่ออหรอนะลงไปละห้องละมิดจัดลงห้องละมิดจัดนี่อ่ะถือเี้ยูดเลยนะโอ้โหหงามตัวลงอ๋อไปยมเต้าลางสงลางยมน้ำเดียว แกลุ้นนี่ละโอ้นี่ในช่องตัวได้ป่านี่กันบุกมาเลยนะมาดงซื้อเลยต้รางนี่เลยมันใชยยามบิดไปแล้วแล้วนะเก็บไปเบิ้งยูเทียนนะป่ากับเล่นน,น้อยเล่นหลายยังเลิกกันเดียวไปนอดเทียนไดให้เบิ้ง ห้ามนำห้ามน้ำฉัซีห้ามน้ำกระไดห้ามน้ำขึ้นมาขึ้นมาใช้ยืดเทงขึ้นมาทเทงเจอมืดได้ผอกงเว้นกบมืดนะเทงนี่น,ะนี่อันนี้มาอื้อได้นี่ได้อือเต็มห้องนึงละ่ะตอนนี้กันถืออะายพอชมพูรมาอื้อนี่ อแม่บรรจุปนป่นนปาก็ได้มีลายไปยเลยโอ้จับได้แล้วไมมีได้ปูกระปูก็มีอ่ะนี่กบกระตุน้นงกบกระได้อ,อ,อ,อันนี้ไปเชื่อมโองตัวไปเชื่อมนะกรเพง มืัอนี้กัแกงเนี่ยมัอนี้ก็ได้แกงคือหมักพักภาษาบ้านก้อยเอือหมักพักอันนี้นะหมักพักคือหมักต้นนี่ตอนนี้กัแม่มบรรจุ่นก็กำลังโค่ปลาใช้ปลาได้แกงเแซ่บๆเลยนะมืัอนี้นะบันนี้ก็ตามมาเคดก่อนบันนี้

ทำเลแล้วก็เอาน้ำซื้อได้นี่ตม้มอันนั้นก่อนมาพักไม่ก่อนยายมันนั้นมีเป้ยได้ออยังมันมีชุกป่านี้เพื่อนำพุก่อนอยังเอาลงน้ำหลัง ô oh, mì pin cốc nằm đây mọi nè, pin em hoa gì chưa luôn? ยิกดูปลาตันลงไปบ้านนี้ห uh, น <mythology> um, e ึ่งเก่งปลาเสร็มหมักผักมักผักกับมักตันนี่อันเดียวมาเล้วอันนี้ก็มีหูคือเดียวอันนี้ก็ได้ ปีงแล้วก็มาปุ่นนี้ได้กบกันอนาะปุ่นกบเอากลางมันออกเอวมันออกปลาเอากระชุกแล้วเก่งปลากระมีแต่ปุ่นกบบวะนี้ ของกินก oh. ับพร้อมนะนี่โ oh, อ้ปนกบแกงป่าคั่เนี่นวกับกอแต่งมันแต่งกับมันบห่นึงข้าววิ่งในเชือมาว่าในเชือใหญ่เชื้อมันจอดมาาเชื้อมะเดียวอน่นมันก็ได้รับจักันเลเอเอามาดึงไม้นึ่งโมาสบายเชือในดึง ไต่ไฟเอาได้น่ะนี่ดอกไฟก็ว่าอยู่ในถียงนี่มันมืดมามาลุยบานี้เข้าเงาก็ไม่เห็นหทำเลยผู้หากลาลุกตะนอนก็มีอ่อนพีก็แล้วก็เล่นน่ะปนกบปนกบแห่กว่าอาหารเช้ามันนี่ปนบอกไอ้เจีาเนน้ำไม่น้ำบอกขโมีน้ำปน เป็นนเ่อน้ำน่่นเาจะน้แก้วเ้า่นเท่าน้่อยน้ำหน่แก้วอ๋อเามป่นเป่นิงป่นิงมีแค่นป่นติเลยป่นกบนี่ร่นสา่าคนนอนอยู่้นเอเออนอนบุ๊อ ก็ร้องน้องผ้ากุ้งเนี่ยคุณในีาน่ะคือยโอ้แค่ก็คือท้านี่ใช่เลยอเปล่าโมโหนั่นก็เึอข้อนั้นอยู่เมื่อไหร่นะโอ้เมื่อกลางมุ้งยานอะไรอย่างเงี้ยแกงมุ้งนั่นก็เอ็ดอาคือนอนนั่นเลยผมเคยได้มามีนอนเพ้อนอนหอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพ้อแต่โมงแต่ใจ ลอสวนนนะแล้วไน่นันเชก่บ่ห้หน i̇şte ั่น่ลตอน้มะมพักไม่มีเชื่อเฮดตัวนี้โน่นี่เรบอี่่หน้ามันกำจะฟุกเก่งนี่ตักทำใหแง่ได้ตอนป่าตอนมะพัก ธรรมดาเนี in <oven> <one by giving ge |ro|> ่ยแม่ตู้ของมิจิบินทั้งนั้นเข้าหลายคนแซ่บนะจำเจ้าวกระเพ็ดเลยตกุ้ยยอดขาว้งไหวกินะลายน้อยกินลายไม่ไหวกินชิ้นหน้าเท่ากินนี่กับแ่งกระด้ใช้นวนมนาวกินมะพกมาวอ๊กกิน แข็งแห้งน้ำเท่าตรงนี้แต่แก่แล้วต่งชุกอ่ะนิดน้อยก็เยอะไ้นิดใหญ่น้ำเท่างเท่าจะเทานเท่างนอี nhang hộp toàn mà hôn là. nhá nó xe là luôn. Oh. Cái ngồi ngồi. Cái ở chơi ở nhang Kẻ lạc Một chơi nó. Dắp phải lạc có tinh hoạt. nhang chơi Tìm mới cái Hello. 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 ทางคงคงมาไอย้ยามอาะตอนมาพักนะยามอาะไรอ่ะลุยหฮะจดัดขนาดนะแนวกับก็ไม่มีลายนะมีแต่แต่ง